ดูดวงชาวราศีสิงห์ใครอยากคิดมาแข่งกับดวงชะตาของคุณนะผมดวงนี้บุญกุศลวาสนารออยู่นะผมรอส่งผลนั่นเอง นำโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง เอ็มเพส จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินก่อนอื่นหมอซันขอแนะนำให้ท่านพบเหรียญปางปากมารหรือปางปัสดุ้งมารนะพบติดตัวไว้นะครับผมครับผมเวลาท่านดูดวงกับหมอดูหมอดูก็จะแนะนำท่านนะถ้าท่านตกตำแหน่งไม่ดีทำให้ท่านพบ ให้ท่านไปถวายพระปางสะดุ้งมารทองเหลืองห้านิ้วพระไตรจีวรสังฆทานครับผมและพบเหรียญนี้ไว้ ครับผมพบเหรียญนี้ไว้นะครับผมสองร้อยสิบบาทส่งฟรีครับผมทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้าครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง เอ็ม เพส เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันแล้วดวงชะตานี้ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งสับสนงงงวยในชีวิตแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่นานไม่ช้าจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดให้ท่านออกออกวางแบบแผนประเพณีทำออกเดินทางท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบแล้วผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาแล้ว จัดหนักจัดเต็มการที่ท่านได้รับถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาได้ให้ท่านได้เจอกับ partner ที่ดีนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จคุณจะได้เจอ partner ที่ดีเจอคนที่ใช่เจอคนที่รู้ใจ การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผมจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังในเมื่อราชสีห์มานอนซบตัก โอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาจะทำให้ท่านสุขสมสมหวัง นะครับให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะผมจงรับพลังบวกเข้าไว้ นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาของท่านพร้อมที่จะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาพระราชาถือดาบจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราเทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำความขันดวงชะตานี้เปิดรับทรัพย์โดยโชค นะผมโชคชะตาของท่านให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิด นะผม The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆถือดาบตั้งขึ้นดาบสองคมกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค พระราชาแห่งเหรียญนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถึงเวลาดวงชะตาของท่านแล้วหรือยัง นะผมให้ท่านดูดวงชะตาว่าท่านตกตำแหน่งอะไรนะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งอะไรล่ะการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายสามเหรียญตกตำแหน่งในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนายิ่งใหญ่เกรียงไกร เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่งนะผมอ่า The Magic เชี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู นะครับดวงชะตานี้กราบไหว้ขอพรวิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันวัฒนาแห่งวงล้อแห่งวัฏจักรดวงชะตาจะเปิดท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องทำคืออะไรครับถือดาบตั้งขึ้นพร้อมที่จะไฟ ครับผมอย่าไปกลัวอุปสรรคหมู่มารศัตรูหมู่มารทำให้ท่านตกต่ำย่ำแย่รู้สึกย่ำแย่อย่าไปสนใจตั้งใจทั้งตั้งหน้าทำมาหากินต่อไปเราวางแบบแผนประเพณีนะผมและท่านจะคิดออกว่าจะทำยังไง นะผมเพราะฉะนั้น The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายรับจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องเอาจริงเอาจังตกตำแหน่งม้าพยอง นะผมพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้รับแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งตัวท่านม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้วก็แปลว่าฮึกเหิมนั่นเอง แล้วผมให้ท่านทำตามแบบแผน justice กฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณทุกอย่างมีกฎนะผมอย่าไปตกติกหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกตกต่ำย่ำแย่นะผมมันเสียเสียหายอันยิ่งใหญ่ไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสียการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีเขาก็เป็นไปได้ด้วยดีจะสูงสมสมหวังดังใจหมาย โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเหรียญใหญ่มาเริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองเลขเสียงนำโชคจะทำไมจะไม่ได้ นะผมโอ้ครับสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านพระราชาปักหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนับถึงเวลาแล้วใช่หรือไม่ที่ท่านจะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะผมโชคชะตาของท่านจัดหนักจัดเต็มถึงแม้ปัญหาต่างๆจะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดี มีดดาบปักตรงกลางใจรักสามเศร้าเกิดขึ้นอกหักรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาต่างๆมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับสายโดนปิดกั้นเอาไว้กลัวท่านรวย เพราะฉะนั้นท่านทำไงครับตีฝ่าวงล้อมมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังดวงชะตาก็เปิดทันที แล้วผม The Fool บังเกิดขึ้นการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบไปปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น ถึงเวลาคาวบุญกุศลวาสนาสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้รับทรัพย์โดยโชค นะผมจิตใจที่อ่อนโยนจะส่งมอบด้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาด้วยบุญกุศลวาสนา เพราะฉะนั้นจงทำจิตใจให้อ่อนโยนมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาทำใจให้เป็นนะพบกับแสงสว่าง นะผมยังไงก็แล้วแต่ตัวท่านเองพบกับแสงสว่างดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นทำจิตใจให้สบายสบายมีความสุขเข้าไว้อัศวินขี่ม้าถือดาบแปลว่าเทพเทวดาเดี๋ยวเขาปราบกันเอาเอง ปราบสิ่งชั่วร้ายกฎแห่งกรรมมีจริงเดี๋ยวนี้กรรมติดจรวด นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามามีดดาบปักลงมานอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ปกปิดซ่อนเร้นกับปัญหาต่างๆพยายามปกปิดกับทุกสิ่งทุกอย่างนะผมมีดดาบทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นดวงชะตานี้คิดมาก เอาคิดมากเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างตั้งมั่นและรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน เพราะฉะนั้นจงมีความสุขกับโชคชะตาและดวงชะตาของท่านจะได้ดี นะผมเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ขอทำนายว่าดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองบริวารของท่านจะสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาจะเปิดหมดหนี้หมดสินดวงชะตานะผมรับทรัพย์ถึงเวลาแล้วนะสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้นะขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว สวัสดีครับ